ข้ามไปที่สระบุรีนะครับเกิดเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวเข้าไปปล้นธนาคารไทยพาณิชย์กวาดเงินไปได้ 200,000 กว่าบาทนะครับหลบหนีไปไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแบงก์ไทยพาณิชย์สาขาหินกองจังหวัดสระบุรีนะครับบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เห็นคนนี้แหละครับคนร้ายนะครับบุกเดี่ยวเข้าไปในธนาคารเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ใส่เสื้อคลุมสีดำเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์แบบนี้นะครับพร้อมกับตะโกนว่านี่คือการปล้นโดยมีปืนเนี่ยพกอยู่ที่เอวด้วยแล้วก็ยื่นถุงสีขาวเป็นถุงปุ๋ยนะครับให้พนักงานธนาคารใส่เงินสดใส่ถุงมาอย่างที่เห็นเนี่ยบุกเข้าไปแบบนี้ ตรงเอวมีปืนที่แนบอยู่นะครับ พอเข้าไปตรงหน้าเคาน์เตอร์ก็ยื่นถุงมาให้พนักงานกวาดเงินกวาดเงินกวาดเงินได้เงินสดไป 200,000 บาทนะครับ ทีนี้รปภ.ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยของธนาคารเขาเล่าด้วยว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะรปภ.ก็พยายามจะขัดขวางคนร้ายแล้วนะครับคือเอาด้ามเหล็กสแตนเลสเนี่ยมาสอดเข้ากับห่วงที่เปิดประตูครับ ทำให้คนร้ายเนี่ยออกได้ยากคือรปภ.ก็หวังว่าจะออกมาไม่ได้เลยจะได้ให้ตำรวจมาจับแต่คนร้ายเนี่ยก็มีการกระแทกเขย่าเขย่าเขย่าประตูจนเหล็กแท่งนั้นเนี่ยสแตนเลสแท่งนั้นมันร่วงออกแล้วก็หนีออกไปได้วิ่งไปสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้หลบหนีไปไปฟังเสียงรปภ.เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
แล้วพอเขาเข้าไปปุ๊บเขาเข้าไปที่เคาน์เตอร์
อืม เออ
7
ทำท่าขัดเลยพี่ทำท่าขัด
พวกผมก็ใส่นี่แหละพี่ผมก็ตอนที่ออกผมก็ขัดเข้าเลยครับ
อ๋อ แล้วมันดันออกมาได้ไงเนี่ยมันงง
ก็ผมก็ยังงงอยู่ครับว่าเขาดันออกมาได้ไงครับ
อ๋อ
เรื่องการติดตามตัวคนร้ายตอนนี้ชุดสืบสวนสภ.หนองแคและชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสระบุรีกว่า50นายได้กระจายกำลังเพื่อแกะรอยเส้นทางหลบหนีของคนร้ายแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่พบตัวนะครับ